พระแม่ผู้ประเสริฐทะงามเลิศเป็นยอดหญิง ทรงช่วยไทยทุกสิ่งพระพักพริ้งตลอดเวลา พวกเราเหล่าพระบาทและทวยราษฎร์ต่างหรรษา ก้มกราบพระบาทาร่วมใจมาถวายบังคม สิบสองสิงหามาบรรจบมือประนบให้เหมาะสม เทวาและพระพรหมต่างรื่นรมถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าว่าที่ร้อยโทจักรพงษ์ เชาว์น้อย ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ พร้อมคณะข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู